ใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วไม่เคยลบไฟล์ขยะในเครื่องเลยนะครับทำให้เครื่องช้าพื้นที่เต็มง่ายนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนลบไฟล์ขยะใน Windows สิบ นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิด This พี ซี หรือ My Computer ของเราขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับมาที่ Drive C ของเรานะครับ คลิกขวาที่ Drive C ครับ จากนั้นนะครับเลือกล่างสุด Property นะครับ หรือคุณสมบัตินะเลือกล่างสุดเลยนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับมาเลือกตรงนี้ครับการล้างข้อมูลนะครับ หรือ Disk Clean Up ตรงนี้นะ ใครเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยก็จำเอานะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วกดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเขาจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เราเข้ามาตรงนี้ครับ ล้างข้อมูลแฟ้มแบบระบบนะ ใครเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนก็จำไว้นะครับ อยู่เมนูนี้นะ กดเข้าไปได้เลยครับ เขาจะทำการสแกนไฟล์นะอีกรอบหนึ่งนะครับ ในตัวไดซีของเรานะ ขั้นตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ จากนั้นพอเขาสแกนเสร็จสังเกตไหมครับ เวลาเราใช้งาน Windows เนี่ย Windows เขาจะอัปเดตนะครับ แล้วเขาจะเก็บไฟล์อัปเดตไว้นะ ไฟล์พวกนี้คือไฟล์ขยะนะ ไฟล์อัปเดตเดิมเห็นไหมครับ มันกินเนื้อที่ไป สามจุดสี่สอง จี บี เลยนะ เราจะลบออกเราติ๊กด้านหน้าได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมในตัวดาวน์โหลดโปรแกรมไฟล์นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดโปรแกรมดาวน์โหลดงานเก็บไว้เราก็ติ๊กออกได้นะครับผมไม่ลบก็ได้แต่ผมลบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าในดาวน์โหลดผมไม่มีงานอะไรนะ นี่นะครับ ติ๊กลบให้หมดนะครับ ในไฟล์แฟ้มในไฟล์ถังขยะพวกนี้จะเป็นไฟล์ขยะทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราตอบตกลงหรือโอเคครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นทำการลบแฟ้มครับ ขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ไฟล์ขยะนะครับ ถ้าไฟล์ขยะเยอะก็จะใช้เวลานะครับ พอเขาลบเสร็จหน้าต่างนี้จะหายไป เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้เนื้อที่กลับคืนมาเครื่องก็จะใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ